ถาวรวัฒนาสุขารม แล้วก็ท่อนสองพวกเรา ล้วนชาวไกลอะไรนะ
ชาติ
ไทยตัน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 รวมจิตรวมใจตรงนี้รวมนะไม่เอกแล้วก็ไม่ไม่แล้วก็ตัดไม่เอกรวมจิตรวมใจ ใช่ร่วมจิตแล้วก็รวมใจ รวมจิตรวมใจ รักกันไว้ให้คง มั่น รวมรักชาติศาสนา และราชัน ขอให้ยึดมั่นจนชีวาตราบสิ้นลม รวมเริงสำราญระรื่นชื่นบานในงาน
กุศล
กุศล เทพไทย ช่วยดลให้ท่านทั้งหลายจงสุขสม ตามประเพณีแต่ก่อนการโบราณนิยม ขอเชิญชมที่ร่มรื่นสำเริงหรือไทย เทพบันเทิงมาดหวังตั้งใจ อวยพรให้วิโรจน์รุ่งวรานันท์ แล้วก็จบละตรงนี้ พอตรงนี้จบปุ๊บใช่ไหมครับ
รวมเรื่องเหรอ
ครับแล้วมันจะมันจะซ้ำมาจะซ้ำเดิม
อ๋อ
ไม่มีอันนี้ไม่ต้องแปลแล้วนะเข้าใจหมดแล้วเนาะ
โอ้โหอะไรเนี่ย
พวกเราล้วนชาวไกรลาสคีรี
ไกลาคีรี
ไกรลาสคีรีก็คือภูเขาไกรลาสภูเขาเอเวอเรสต์ภูเขาหิมาลัยนั่นแหละครับ
อ๋อชื่อ
ดังนั้นเราบอกว่าในโบราณสมัยโบราณเราเชื่อว่าภูเขาไกรลาสเนี่ยเป็นที่สถิตของพระอิศวร
อ๋อ
เป็นแหล่งที่แบบว่าเรียกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล
อ
เขาไกรลาสเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลดังนั้นเนี่ย
ืม
เชิงเขาไกรลาสเนี่ยเราเชื่อว่าเป็นป่าหิมพานต์
เชิงเขา
เชิงเขาไกรลาสถือว่าเป็นเรียกเราเรียกเราก็จะเรามีความเชื่อว่า ตรงตรงตีนเขาเนี่ยมีป่าหิมพานต์ล้อมรอบก็มีสัตว์เทวดาสัตว์เรียกสัตว์หิมพานต์
ต้องมีนางกินรีด้วย
มีกินนรีกินนาราต่างๆเนี่ยอันนี้กำลังพูดถึงตรงนี้ด้วยนะครับดังนั้นพวกนี้พูดถึงเราจะเห็นท้ายๆจะมีมีพูดถึงกินนารีพวกอสูรพวกยักษ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับพูดกันนะครับอสูรยักษ์เนี่ยถ้าเราพอฟังปุ๊บเราโหยักษ์น่ากลัวจริงๆแล้วไม่ใช่เปรียบเสมือนเปรียบเสมือนนะในในมุมมองพี่ว่าในโบราณเนี่ยเขาเปรียบพวกอสูรเนี่ยเหมือนพวกผิวดำอ่ะ
อืม
พวกเหมือนสมมติพวกนิโกรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะมันพวกคนขาวเราก็จะบอกเป็นเทวดาคนสวยคนงามจริงไหมแล้วก็คนดำเราก็จะมองเป็นพวกอสูรอะไรเงี้ยเราจะเป็นอย่างนั้นอืมและคำว่าอะ
อืม อืม อ๋อ
อะแปลว่าไม่ถูกไหมครับ ศูนย์เนี่ยคือสุราศูนย์เนี่ยอสุราเนี่ยแปลว่า อะไม่สุราแปลว่าไม่
ไม่ดื่มเหล้า
ถูกอ่ะเห็นไหมแปลว่าไม่ดื่มเหล้า
เหรอ เอ้า จบเลยเราไม่ใช่พวกอสูรซะแล้ว
อสูรอสูรจริงๆแล้วศูนย์คำเดียวเนี่ยก็คือมันก็เรียกว่ายักษ์เหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วคือพวกนี้เขาอย่างนี้มันมีตำนานว่าหนึ่ง
อ๋อ
พวกอสูรเนี่ยเขาไปดื่มเหล้าตอนที่มันมีตำนานหัวนี่คุยกันยาวในบทเพลงนี้ยังไม่หมดไม่จบหมดเวลาคือ เอ่อมันมีตำนานเรื่องกวนกวนกวนน้ำอมฤต
อืม
คือเทวดาเนี่ยเมื่อก่อนสมัยก่อนเทวดากับยักษ์เนี่ยในโบราณเนี่ยก็เชื่อว่าพวกนี้มีวันหมดอายุคือมีวันตายเหมือนมนุษย์นั่นแหละ
อ๋อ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 
แต่ในนี้เนี่ยก็เทวดาก็มาปรึกษากับขออนุญาตปรึกษากับพระอิศวรว่าพวกเราเทวดาเราตายกันหมดเลยอะไรต่างๆเนี่ยแล้วเราก็ถูกพวกยักษ์มันทำร้ายเมื่อก่อนก็
อืม
ใช้คำว่ายักษ์เดียวเนี่ย ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้แล้วกันเราหาวิธีเรามากวนน้ำอมฤตกันดีกว่าเรากวนน้ำอมฤตเพื่อให้เราเหล่าเทวดาทั้งหลายมาดื่มมากินกันก็เราก็จะได้ไม่มีวันตาย never die ไปเป็นอมตะไป
อืม
ก็เห็นลงความเห็นเรียบร้อยแล้วก็จากนั้นก็เลย ก็เลย จัดพิธีการกวนพระสมุทรเกิดขึ้นถ้าเราเคยได้ยินนะครับกวนพระสมุทรเกิดขึ้นแล้วก็ภาพกวนพระสมุทรเนี่ยจะอยู่ที่ สนามบินอะไรนะ อะไรนะที่เขาสร้างใหม่ๆ
สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
โอ้
สุวรรณภูมิเราจะเห็นเลยไหมที่รูปปั้นอ่ะมียักษ์มีพระนารายณ์ยืนอยู่โดยมีพระนารายณ์เนี่ยเป็นแม่ทัพในการที่เป็นคนเขาเรียกเป็นคนสั่งอ่ะ ท่านก็หยิบเขาลูกหนึ่งอ่ะชื่ออะไรไม่รู้เดี๋ยวไปตามหามาให้เอาลูกเขาลูกหนึ่งมาตั้งปักลงในกลางใจกลางโลก
เออ
แล้วก็พระนารายณ์ก็อยู่บนยอดเขา จากนั้นก็เอาพญานาคอนันตนาคราชอ่ะเอามาพันต้นเสา แล้วก็ดึงเหมือนนะเคยเห็นนะไอติมถังอ่ะ ไอติมถังอ่ะกวนเออ
อ๋อ
ก็เอาพญานาคเนี่ยมาดึงกระชากไปกระชากมา แต่ด้วยความฉลาดของเทวดาคือเทวดาฉลาดกว่าก็คือ เฮ้ยเราเอาไงดีวะถ้าเราไปหยิบหัวนาคเนี่ยเวลานาคมันเจ็บมันปวดอ่ะมันพ่นพิษมาเราก็ต้องตายแน่เราก็เราต้องพิการเราก็เจ็บปวดเอางี้ดีกว่าเราหาเรื่องเราก็ไปหลอกไอ้พวกยักษ์ดีกว่าให้พวกยักษ์มันมาอยู่หัวนาคเราอยู่หางนาค
อื
นะมันมีหัวมีหางถูกไหมสังเกตไหมไปดูสังเกตดูที่รูปปั้นเราเห็นแล้วว่ายักษ์อยู่ตรงหัวนาค
ม
เทวดาก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยนาคมันมีพิษร้ายมากเลยอ่ะเราต้องแย่นี่เลยเหรอเทวดาอสูรนะทำได้ไหม อสูรบอกโอ้ยจะเหลือเลอะพวกเราฤทธาเยอะแยะอยู่แล้วโอเคไม่เป็นไรยักษ์อยู่หัวก็ได้วะ
อืม <laughs>
<laughs> โดนหลอก
เราเจอกลอุบาย
เออโดนกลอุบายยักษ์ก็เลยมามาดึงชักดึงไปดึงมาดึงมาดึงไปก็เลยดังนั้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
ก็ดึงกวนเกษียรสมุทรก็ดึงไปอ่ะสิ่งมงคลก็เกิดขึ้นมา
อืม
นั่นโน่นนี่นี่นั่นเกิดขึ้นมาเรื่อยๆมีสิ่งมงคลเดี๋ยวรายละเอียดลงรายละเอียดแต่สุดท้ายเลยลำดับสุดท้ายก็คือน้ำอมฤตก็เกิดขึ้น
อืม
เป็นเหยือกน้ำลอยขึ้นมาเลย
อ๋อ ไปมา
นั่นแหละ แล้วก็ที่มาที่ไปของราหูไง มีตำนานเยอะมากมายนะกวนเกษียรสมุทรเนี่ยมีเรื่องราวเยอะมากมายเล่าวันนี้ไม่จบ
มายังไงล่ะผม
มีอย่างหนึ่งราหูมายังไง คือราหูเนี่ยฉลาดมึงเยอะไปเถอะกูยืนอยู่ข้างๆกูไม่ไปเยอะกับมึงหรอกกูรู้มึงถูกหลอกก็ไปยืนเออไปยืนดูข้างๆเขา
เนอะ
ไปยืนดูข้างๆเขาแล้วพอ
อ๋อ
โถน้ำอมฤตมันลอยขึ้นมาเทวดาก็คว้าไปใช่ไหมเทวดาก็คว้าไปแล้วก็แบ่งกันดื่ม ราหูก็เลยมาฟ้องยักษ์นี่พวกเองเนี่ยเห็นไหมโดนพิษนาคเนี่ยล้มอ่อนแอกันอยู่เนี่ยรู้ไหมเทวดามันกินน้ำมันพิษกันหมดแล้วพวกเองก็ถูกหลอก
อืม อืม
อืมก็เลยโกรธไงที่ราหูเนี่ยมาฟ้องไง
อืม
ก็เลยเอาจักรเนี่ยแล้วราหูมันจะไปแอบกินด้วย
อืม
ราหูไปกินด้วยนะถึงไม่ตายไงโดนตัดครึ่งนึงก็ตัวก็ยังลอยอยู่ทุกวันนี้เห็นไหมสังเกตไหมที่เราพูดถึงราหูแล้วมีครึ่งตัว
อ๋อ
เออก็ไปแอบขโมยกินกับเขาด้วย
ก็คือดื่มน้ำอมฤตไปแล้ว
ไปดื่มกับเขาด้วยไปดื่มกับเขาด้วยดังนั้นพระราหูก็เลยเป็น นพเคราะห์อันเดียวที่มีความเป็นอิทธิฤทธิ์ฤทธาเยอะ
อ๋อ
เออ ดังนั้นพระนารายณ์ก็เลยเอาไอ้นี่ปากไม่ดีมึงมาแอบขโมยกินด้วยก็เอาจักรเนี่ยพระนารายณ์จะมีจักรใช่ไหมจักรเนี่ยตัดครึ่งตัว
อื
ตัวก็ขาดไปครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งก็ลอยเคว้งคว้างไปก็เป็น
ม
ดาวมฤตยูไง
อืม
และอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นเป็นพระราหูไม่มีอะไรค่ะ
มา
อ๋อ
ปีนี้ร้องไม่ใช่เหรอคะ
ไม่มีอะไรค่ะเพราะว่าได้ยินเสียงจากมาจากห้องนี้ไปที่ห้องม่าและทีนี้ก็อุ้ยเสียงเหมือนพี่ตู่เลยอะแล้วก็พูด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 หนูก็บอกม่าว่าไม่ใช่พี่ตู่หรอกพี่ตู่ไม่พูดเร็วขนาดนี้เขาน่าจะเปิด
อ๋อ ออกมา
เอ้ยบอย
YouTube
อ่ะเห
ฮะ
บอยเราเปิดห้องห้าไว้เหรอมันมีเสียงได้ไงอ่ะ
รอ
อันนั้นเลย
มันพึมพำพึมพำอ่ะ
เอ้ยเจ๋งอ่ะ
อ๋อ
อิทธิฤทธิ์ไงอิทธิฤทธิ์เอออิทธิฤทธิ์ของพระราหู
เอ้ยดี เออ
อ่ะ
เชื่อไหมว่าห้องห้าใช้เสียงไม่ได้ค่ะ
นั่นแหละ
ออกเฉยเลยอ่ะ
พี่ตัว
พลังเทพพลังเทพ
โอเคดังนั้น นี่แหละที่คือเรื่องมาของไกรลาส
อืมเรื่องยาว
ดังนั้นเนี่ยก็คือ นึกบรรยากาศของ มีการลื่นเริงบันเทิงใจอยู่นะป่าหิมพานต์
อืม
เนี่ยก็คือการเนี่ยไกรลาสสำเริงก็คือ
ประชาชาติไกรราชสำเริงอ๋อ
ทุกดวงวิญญาณมันได้ใกล้เวลาแล้ว
อันนี้คือร้องตอนไหนครับ
อันนี้จะร้อง ในช่วงอัญเชิญเช้าจตุมหาเช้าจตุโลกบาล
เดี๋ยวจะ
ร้อง
อืม
มีกาว
ตอน อัญเชิญ
อืม พี่จะพี่จะพี่จะพรรณนามาเป็นแบบปุริมังที่สังเว
จำด้วยนะ
แบบเป็นโขนอ่ะเดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกคิวให้เดี๋ยวบอกคิวให้
<laughs> บอกถูกคนซะด้วย
เดี๋ยวบอกคิว ศูนย์กลางจักรวาลหน้าป่าหิมพา
เชื่อไหมว่า พี่ เราอะรอพี่ตู่อย่างเดียวเลย
นต์ รอพี่รอพี่เพราะเออ
จริงเพราะพี่ตู่จะเหมือนปีที่แล้วแหละเนาะพี่ตู่เนาะ
เออรอแป๊บไม่ยากหรอกก็เหมือนเดิมส่งคิวเดิมไม่ต้องรีบแล้วเดี๋ยวดนตรีเขาขึ้นพอขึ้นแล้วเราก็ขึ้นพร้อมกันได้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 น้อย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  ขึ้นแค่นี้เอง
อืม
เนี่ยตรงเนี้ย เพราะเราก็เปรียบเสมือนเราเนี่ยก็เป็นเรียกว่า อ่าเห็นไหมที่เราอ่านเนื้อเพลงเห็นไหมมันจะมีพอหลังจากท่อนนั้นแล้วมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชั้นเดียว เนี่ยตรงเนี้ยพวกเราเนี่ยสองชั้นเอ้ยเนี่ยสองชั้น
อ๋อ อ๋อ
ตาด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 า น้อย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 เหมือนยกพานคู่
สองชั้นเหรอ
ขึ้นประนมเห็นไหมความเร็วเท่าเดิมนี่คือสองชั้นแล้วก็
อืม
น้องตุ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 งออกตะเขิงแล้วออกตะเขิงแล้ว
อืม
หัวตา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 ดาดาดาตันตาตาดำน้อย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 เนี่ยเปลี่ยนเป็นชั้นเดียวแล้วนะ
อืม
เตอเตอเตอดังนั้นเพลงนี้ดีไซน์ออกมาก็คือมีมีสองชั้นแล้วก็มีชั้นเดียว
อืม
แต่ว่าสร้อยสนตัดมีสองชั้นยาวจนจบเพลง
อืม
แล้วก็ในส่วนของอ่ะระบำเทพบันเทิง ระบำเทพบันเทิงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนไกรลาสสำเริงก็คือสองชั้นมาก่อนแล้วก็จะจบด้วยชั้นเดียวก็คือ รวมกันลองทำนองลำนำนะฮะ เป็นยวา
ก็เป็นสองแล้วก็หนึ่งเหรอครับ
แล้วแล้วมันจะมีเปลี่ยนด้วยนะเห็นไหมมันเป็นเป็นชั้นเดียวแต่ว่าเป็นตะเขิงตะเขิงคือทำนองตะเขิงมันมีชื่อของมันอะเหมือนเหมือนเหมือนชื่อแบบว่าโกลชารัมบ้าอะไรต่างๆแต่มันจะมีชื่อ
ตอนนี้ข้อมูลเต็มหัวไปหมดแล้ว
อืมเออแต่ทีนี้อันเนี้ย
ข้อมูลไม่เข้าหัว
อันเนี้ย
อันนั้นยังดีเต็ม
อ่า พอรวมกันร้องทำนองลำนำอันนี้จะเป็นจะเป็นยะวา
จะว่า
ยะวาบางคนเรียกชวา
ชวา
มันแผลงออกมาเป็นชวารวมกันร้องทำนองลำนำฟ้อนดาดันตึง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 เห็นไหมจังหวะเป็นชั้นเดียวแล้วนะมันเปลี่ยนแล้ว
อืม
นั่นแหละ ดังนั้นเนี่ย
มีจังหวะสองแบบ
เออมันเป็นดังนั้นในหนึ่งเพลงจะมีสองเอ่อสองสอง เรียกสองจังหวะ เท่านั้นเอง
สองแบบ
ยังไม่นับพวกรวมเถานะเพลงเถาเพลงตับนะ เข้าใจเพลงเถาเพลงตับปะ
ไม่เข้าใจครับ
<laughs> มันแยกไปอีกนะเถาตับนี่ไม่เหมือนกันนะ
อย่าเพิ่งพาผมลงไป
เรายิ้มเก่งเรายิ้มเก่ง
เออเพลงตับเนี่ยตับมันจะเป็นอย่างนี้นะอันอันไหนไหนก็ไหนก็คุยแล้วเพลงไทยเดิมเพลงตับเนี่ยมันจะมีสามชั้นมาก่อนแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสองชั้นแล้วมันจะจบด้วยชั้นเดียว
<laughs> อย่าเพิ่งพาผมลงไปไกล อ๋อเหมือนสนุกขึ้น
สามสองหนึ่งเพลงตับ
เออสามสองหนึ่งเพลง
อืม
แล้วตับแปลว่าอะไรคะพี่ตู่
ตับ ก็ตับเนี่ยตับไม่ใช่ตับนี้นะไม่ใช่ตับตับนะก็คือหมายถึงว่าตับคำว่าตับเนี่ยคือว่ามาเป็นเราเรียกว่าเยอะๆเนี่ยเลยว่าโหมาเป็นตับเลยเนาะอะไรเงี้ยนะตับก็
อ๋อ
คือ
คือเยอะ
คือสามมีสามสองหนึ่งเนี่ยคือหมายถึงว่าองค์องค์รวมของจังหวะเพลงทั้งหมดมาอยู่ในเพลงเดียว
มาเยอะเลย ใช่ดังนั้นเพลงอยู่ประมาณสิบห้านาทีไง
ก็เลยเรียกว่าตับอย่าง
อู้
ใช่
เงี้ยเหรอ
ใช่เพลงไทยเดิมหนึ่งได้บอกเพลงตับเนี่ย
สิบห้านาทีเลยเหรอ
ใช่บางทีมีสามเพลงในม้วนเดียวในซีดีก็จบแล้วขายกันอ่ะ ก็มันเพลงหนึ่งมันตั้งสิบห้านาทีแล้วอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
สองเพลงก็จะจะครึ่งชั่วโมงจะชั่วโมงหนึ่งสี่สิบห้านาทีแล้ว
เพลงเดียวก็หลับแล้วครับผม
ใช่ดังนั้นเพลงตับเนี่ยก็ถึงในคนโบราณถึงบอกว่าไม่ชอบฟังเพลงไทยเดิมเพราะว่าเวลาฟังนานๆแล้วมันหลับแต่ยังดีที่เขาคิดว่าเดี๋ยวมันจะมีสามสองหนึ่งคือเดี๋ยวมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆ
อืม อ๋
อืมอืมอืม
เออเพลงตับเนี่ยเพลงตับเนี่ยถ้าเปรียบเทียบก็คือเมดเล่
อ อ๋อ
เพียงแต่ว่าต้องเรียง เหมือนเมดเล่แต่ต้องเรียงต้องเรียงช้าไปหาเร็ว
เท่านั้น
เท่านั้น เรื่องอะไรก็ได้ในสามเพลงเนี้ยในสามเพลงเนี้ย เรื่องอะไรก็ได้แต่จะต้องสมมติอีเพลงที่เพลงแรกเนี่ยจบด้วยโน้ตเนี้ยอีเพลงที่สองต้องจบด้วยต้องเริ่มจากโน้ตนี้เหมือนกัน
อืม
คือเพลงอ่ะคอร์ดอ่ะมันจะเรียงไปตั้งแต่สามสองหนึ่งเนี่ยมันจะเรียงไปได้หมดช้าเร็วเนี่ยแต่คอร์ดมันจะต้องส่งให้เพลงที่สองที่สามได้ได้ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงกันข้ามกับเพลงเถา
เพลงเขาคืออะไรครับ
อ่ะ เถาใช่ไหมเถามันก็จะเป็นแบบว่าเล่าเรื่องอ่ะ
เลย
เป็นเรื่องเลยอ่ะ
เหมือน
สมมติเรื่องนางแก้วหน้าม้าเนี่ยก็เล่าตั้งแต่แบบ
อืม
อันนี้ไปจนตรงนี้จนจบเนี่ยแล้วแต่ว่าจะเล่ากี่ตอนก็ว่ากันไปเราถึงเรียกว่าเถา
เหมือนกันเทศ
อืมคล้ายกันเทศ
ครั้งครั้งหน้าพี่ตู่มามาเล่าอะไรแบบนี้ให้ฟังหน่อยนะคะ
เหรอชอบฟังเรื่องแบบนี้เหรอ
ไม่เคยรู้เลย
ก็เรา
มากกว่า
คือจริงๆแล้วอ่ะจริงๆแล้วเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เราแต่ว่ารู้แล้วมันก็ดีอ่ะเพราะบางทีเผื่อแบบ
ใช่ มันฟังเพลินดีอ่ะ
มันเพลินใช่เพลง
ไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่าแหละแต่ว่า จริงๆบอกตรง
เดี๋ยวมันก็มาเอง
ๆไม่รู้เก็บได้ไหมแต่ว่ามันเพลินดีใช่ใช่
มันก็เป็นองค์ความรู้อีกแบบหนึ่งอ่ะซึ่งมันก็มาเรียงได้อะเหมือนเหมือนจริงๆแล้วมันก็มันค่อยๆมาปรับเปลี่ยนอ่ะตอนนี้
<laughs> ไม่ เวลาร้องเวลาร้องมันจะได้เข้าใจแบบ
เหมือนกับเรา
ใช่
ถูก
มันคืออะไรไงผมจะไม่เข้าใจ
แล้วแล้วอาจจะจำไปเพลงตับคือเริ่มจากหนึ่งสองสามก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> อาจจะจำสลับ
อ่า
ใช่
กัน
ดังนั้นเพลงตับเนี่ยตรงมันจะตรงค่ะ
จำเป็นช้ากลางเร็วพี่
เออซึ่งเพลงเถานะนี่ตัวเองซึ่งเพลงเถาเนี่ยนะ บางทีนะ เขาก็เอาแก้วหน้ามาตอนหนึ่ง แล้วก็ อะไรนะเจ็ดสีมณีอะไรอะแก้วดาบเจ็ดในในเพลงเดียวอะมีหลายเรื่องรวมกันมันเป็นเถาเถาอะแล้วแต่พอจบอันนี้ปุ๊บก็เล่ามโนรามโนราอะไรก็ต่อซึ่งไม่จำเป็นจะต้องคอร์ดเหมือนกันอะไรต่างๆเนี่ยมันคอร์ดเนี่ยมันไม่ไม่จำเป็นแต่ว่าครูอ้วนสวัสดีครับ
มีมโนราอะไรอย่างนี้ อะไรครับ
<laughs>
ทำอะไรกันเหรอ
กำลังต่อเพลงกันอยู่ครับครูอ้วน